เราจะมาทำน้ำปูไว้กินกันนะคะ อันนี้คือปูแกะกระดองออก อันนี้คือตัวนะคะ เราจะมาตำกันเลยจ้า เราก็จะตำที่เป็นตัวนะคะ ส่วนกระดองเราก็จะเอาแค่มันออกมาจากกระดองนะ อันนี้เราก็จะตำ แล้วก็จะใส่น้ำ เดี๋ยวเรามาตำกันเลยค่ะ ก็จะตำนะคะ ตำตำ อันนี้เราตำแหลกแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำลงไป เพื่อจะกรองเอามันปูนะคะ แล้วเราก็จะทำให้มันเข้าน้ำ มันก็จะเป็นน้ำแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะกรองเอาแต่น้ำปูนะคะ เนี่ยใส่ตะแกรงกรองเอาแต่น้ำปู เนี่ยจะเป็นมันๆนะคะ มันปู ก็จะเป็นมันปูแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่ถุงไว้แกงจ้า อันนี้คือวิธีตำเอาน้ำปู น้ำปูก็จะมันๆ ส่วนกากปูเราก็จะมาตำอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่ายังเหลือเนื้ออยู่ ตำเสร็จเราก็จะมากรองเหมือนเมื่อกี้นะคะ อีกรอบนึง โอเคค่ะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่า กระดองกระปู มันในดองก็ในกระดองกระปู เราก็จะเอาช้อนมาตักออกด้วยจ้ะเด้อเนี่ย ช้อนมาตักออก แล้วก็ใส่น้ำมันปูแบบไม่ต้องตำเลยจ้า แล้วเราก็จะมาแกะมันออกจากกระดองปูนะคะ <coughs> นี่ค่ะ แกะออกเรียบร้อยแล้วเราก็จะเทใส่นะคะ ใส่เนี่ยเทใส่แบบนี้เลยจ้า แล้วเราก็จะไปทำเก็บไว้ทำกับข้าว แกงใส่ปลา